สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัพไม้ที่เสียบยอดไว้เป็นโพเจ็ดสี นะครับ เป็นไม้ของคุณพานะฮะของพี่พาที่มาฝากไว้ พอสร้างไปนะครับโคนเขาเล็ก นะครับ พอพอโคนเล็กพอเราสร้างไปถ้าถ้ากิ่งบนบวมนั้นน่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ผมก็เลยแก้โดยวิธีการเสียบยอด เดี๋ยวมาอัพดูก่อนนะฮะแล้วไปดูขั้นตอนนะฮะเป็นลำดับต่อไปครับพลาสติกไว้อย่างนี้นะฮะตั้งแต่แรกนี่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะฮะ เดือนกับอีกประมาณสิบวันแล้วนะครับ หนึ่งเดือนผมก็ ในช่วงยี่สิบวันนะฮะยี่สิบวัน ยี่สิบกว่าๆผมก็ตัดแบบนี้ครับ พอรู้ว่าเขาติดแล้วเราก็ตัดให้มีอากาศเข้าให้เขาปรับตัว หลังจากนั้นผ่านมาหนึ่งเดือนผมก็ แกะเชือกตรงนี้ออกครับ นะเดี๋ยวก็จะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดแล้ว นะในช่วงนี้เราตัดอย่างเงี้ยแล้วก็คุมไว้เงี้ยแหละครับ เนี่ยคุมไว้งี้ก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ๆแต่ยังไม่ออกแดดทีเดียวนะครับ แบบนี้เหมือนกันครับเนี่ยเอาออกได้แล้ว เป็นวิธีการแก้ไขที่นำไปใช้ในการ สร้างงานบอนไซกับไม้ตาสลับ นะทั้งหลายนะฮะอย่างโพเจ็ดสีเนี่ยชำ เอ่อโทษทีฮะเสียบกิ่งได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำได้เลยครับในรายละเอียดครับ มากิ่งสองใหม่เลย ทื่อครับไม่สวยครับทำไงก็ไม่สวย ไปต่อไม่ได้ครับถ้าจะสร้างบอนไซนะฮะ เสียบยอดตรงนี้ ต้องการให้ ขึ้นมาเป็นกิ่งสองนะครับแล้วตา เราต้องเลือกตาให้ออกมาฝั่งนี้ ก็คือจะใช้ตานี้ครับ มันเป็นตาสลับ ตานี้กับตานี้ ออกซ้ายขวาเลย ผมเปิด อ่าเป็น เป็นลิ่มครับ ใช้เทป เทปพัน ทีนี้ถ้าอยากให้แน่นนะเอาพอตึงมือนะครับ ต้องใช้พลาสติกคลุมอีกทีหนึ่งครับตรงนี้ ใช้ถุงแกงนะครับ หลังจากนั้นก็เอาพลาสติกครอบเลยผูกครอบไว้นะเวลาเรา เราทำเนี่ย ผูกมัดเนี่ยนะครับมันเป็นการเหมือนระบบควบแน่น อุณหภูมิคือความร้อนนะฮะความชื้น ที่ออกจากกิ่งเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นเหงื่อ มันก็จะหยดลงเพราะฉะนั้นอย่าให้หยดลงแผลนะครับ อตอนที่เราผูกเชือกเนี่ยเชือกฟางเนี่ย นะครับจะต้องผูกข้างข้างล่างนะฮะ ผูกข้างล่างรอยแผล นะครับเป็นการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ต้องดูเปลือกร่อนไหม โอเคหนึ่งแผลนะครับ ก็จะเสียบลักษณะนี้นะครับ เป็นผ่าริมครับ ผ่าริม ผ่ากลางเลยครับผ่ากลางไม่ใช่ผ่าข้าง ทำไม่ยากครับอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะให้ จะให้เปลือกด้านนี้ครับเนี่ย เปลือกชิดด้านนี้ครับ เพื่อที่จะให้เปลือกเขาเชื่อมต่อกันตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีตาอยู่ด้วยครับเลือกไว้ตาหนึ่งลองดู ถ้าติดก็โอเค อย่างนี้ครับ นะครับ ดึงให้ยาวนิดหนึ่งแล้วก็พัน ทับไปเรื่อยๆนะครับ ระวังให้ดีนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันมันจะขยับออก นะฮะตรงที่ เชื่อมกันเนี่ยมันจะไม่เชื่อมนะครับ นะครับดึงให้พอตึงมือ นะครับเราจะไม่แน่นจนเกินไป นะฮะเอาพอตึงมือถ้าแน่นจนเกินไปนั้นรอยแผลมันจะปลิ้นครับ รอยแผลมันจะปลิ้นเลย ครับ ถ้าลักษณะนี้ก็จะง่ายครับผ่าเขาเรียกว่าผ่าริม การ เสียบยอดแบบ ผ่าริมนะครับ เหนียวมากครับพลาสติกชุดนี้ โอเคครับ ได้แล้ว อันนี้เป็นกิ่งสอง ส่วนกิ่งหลังเนี่ย ผมจะเสียบสอง สองกิ่งครับ กิ่งนี้จะไว้เป็นกิ่งหลัก กิ่งนี้จะ เลี้ยงออกมาแล้วก็จะให้แตกออกเป็นกิ่งหลังนะครับ ก็จะผ่าแบบ ผ่าข้างนะครับ ให้เป็นแบบว่า เอ่อเป็นรูป กราฟแท่งนะครับ ในลักษณะนี้เราแค่กด กดปลายพอเราตัดแล้วเราก็กดปลายมีดนะฮะเราก็ กรีดเข้าไป เนี่ยฮะกดลงไปอย่างนี้ครับ ใช้มีดคมแล้วเราก็ใช้มีดพลิกแค่นี้ครับ เปลือกก็จะหลุดร่อนออกมาแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเปลือก เปลือกก็จะหลุดร่อนออกมาแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าเปลือกหลุดร่อนแบบนี้ เสียบยอดแม้กระทั่งติดตาก็ง่ายครับ นะครับ เราก็ปักมีดแบบนี้ครับเดี๋ยวดูผมปักมีดนะครับ นะฮะ กดลงไปเลยครับไม้ชนิดนี้ เป็นไม้อวบน้ำ กดลงไปถึงเนื้อเขาเลย แล้วก็ให้เป็นรอยสองรอยแบบนี้ครับ นะครับกดลงไป หลังจากนั้น เราใช้มีดตรงนี้ฮะ เนี่ย แคะแงะฮะแงะเปลือกฮะ แล้วเขาจะร่อนออกเองครับเห็นไหมฮะ นะครับ ตรงไหนไม่ออกแล้วก็แคะ ใช้ปลายมีดแคะออกครับแงะออกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยก็จะออกครับ เนี่ย พอออกก็เป็นเปลือกร่อนนะครับอย่างนี้มีโอกาสติดครับ นะครับ ถ้าเนื้อเยื่อติดนะฮะท่านดูนะครับ อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยออกไม่ไม่ค่อยติดเพราะนั้นต้องเอาออกนะครับ ผมก็ได้แต่อธิบายนะครับเพราะว่า ตั้งกล้องคนเดียวก็เลยจะ มองไม่เห็น นะครับโอเค นะฮะอย่างนี้ติดครับ ก็จะใช้กิ่งไม่โตนักนะครับ กิ่งขนาดเล็กหน่อย เนื่องจากเขา เป็นรอยแผลเล็กๆ แต่ไม้กลุ่มนี้มันจะชำก็ติดง่ายอยู่แล้วก็เลย ไม่น่าจะ ติดยากนะครับ นะฮะผมก็ใช้วิธีการนี้เอานะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เสียบให้ท่านดูนะฮะกิ่งแรก ส่วนกิ่งอื่นก็ทำในลักษณะเดียวกันนะฮะเพื่อเป็นการ ย่นเวลาในการนำเสนอ นะฮะก็ ต้องลองดูครับไม้ที่ขึ้นกิ่งไม่ กิ่งเขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะไม่ได้ทิศทางไม่ได้ตำแหน่งเราก็ต้องช่วยเขาโดยวิธีการแบบนี้ในการสร้างงานบอนไซแต่ย้ำเลยนะครับ ท่านจะต้องไปจัดรากอันนี้เขาก่อหินไว้นะครับ จะต้องไปจัดรากนะครับเลี้ยงโคนให้โตก่อนแล้วค่อยมาเสียบจะสวยงามครับ